ตรงนี้จะผล
มันที่เฉียงของเขา
ให้รอมันตรงๆมันจะได้
ล้อมัน ล้อไม่ล้อมันกลับอยู่น้องดาวหมุน หมุนล้อก่อน
แล้วซีเลยไปแล้วผมก็รอนี่นะครับพี่หนุ่ม
พี่คิวพี่คิวหัวเราะเหรอ
กลางเฟรมเนาะ
มันกลัวมันกลัวแล้วมันระแวงทุกอย่าง
แล้วก็ซีมาก็ผมก็ค่อย
แล้วดาวหมุนล้อมันดิ
พี่นัทพิเศษคือ
ไม่ใช่ล้อมันต้องไปอยู่ด้านหลัง พี่ซีเดินหน้าก่อน ให้ล้อมันกลับก่อน
จามทีสะดุ้งเลยกลัว กลัวอะไรขนาดนั้น
โอเคอย่างเงี้ยแหละ
ล้อมันลอยตรงเนี้ยว่ามันตรงนี้มันสูง
นัดพิเศษของคนพอสองคนมาปุ๊บ
ล้อมัน
แล้ว
เมื่อกี้พี่ก็
มันเป็นเดี่ยว
อะไรอ่ะ
ตกใจ
เขาใกล้เรา
หรือว่าผมใหญ่
แล้วพอซีไป
ดูสองคนนี้
สะใจนะ
ได้
มีความสุข
พร้อมครับ
เอาใกล้เยี่ยมเยี่ยม
Speed scene สอง take ที่สอง and action
น้องดาวกั้นไว้ก่อนดิ
ไม่ใช่ล้อมันตกอะไรอ่ะ
มันไม่ตก
ใจหนูหายมันได้อย่างพี่หนูตกใจด้วย
ไป
พออีก
พอพอพอคลิปโลอยู่
ละ
โอเคพร้อม
โอ้ย
ใจเย็นๆนิ่งไว้ นิ่งไว้ อย่าไปตกใจเยอะ
รอเราต้องตั้งใจว่าต้องเป็น
and and action
ขออีกรอบนึงครับพี่หนุ่มครับเคลียร์เลย ขออีกรอบนึง
ไม่เห็นหัว
โอ้ยหัวข่าวหัวข่าว
ได้แล้วกันประมาณเนี้ย
กระเทือนไม่ได้แล้วนะ ชิดกำแพงแล้ว ไม่ใช่คนตัวเล็กตัวน้อยนะ
เปลี่ยนครับ
and take ที่สอง and action
คะ คะ เงินคุณตกอะค่ะรีบเก็บนะคะเดี๋ยวมันหาย